ฮัลโหล นี่ไงแดดเต็มหน้าแล้วเห็นยัง เมื่อกี้แดดอยู่ข้างหลังตอนนี้แดดอยู่หน้า
เอาบอกเขาไปว่าเราไปไหนอยู่
ตอนนี้จะไปไหน
อันนี้เรากำลังจะเดินไป
ไป ตกลงกินอาบี้ป่ะเนี่ย
เออ นั่นน่ะดิ มีเวลาว่างเยอะเกิน
คือวันนี้ชิล ดูแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูการแต่งตัว คือเมื่อวานเดินมา คือแบบเดินไกลมากแล้วคือโคตรเจ็บตีนเลย แล้วคือรองเท้ามันกัดจนมันบวม
ถ่ายตีนด้วย ถ่ายตีนด้วย
แล้วดูวันนี้
ตีน
เห็นปะวะ ไม่เห็นแน่เลย แนวเห็นป่ะ
ที่
แต่บนเท้า โคตรบ้านนอกเลย นี่อเมริกานะคะ เกลียดมาก เราต้องแนวเราต้อง
หนาวมากวันนี้แต่แดดแรงมาก
มันหนาวแต่ว่าแดดโคตรร้อนอะ เลยไม่รู้เฮ้ยอยากเล่นสเก็ตแบบนั้นอะจะได้ไม่ต้องเดิน
มาแล้วมีผู้ชายเดินมาค่ะทุกคน
เออ มีผู้ชายเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
โอ้โห มันเดินมาแล้ว
มันเดินมาแล้ว มันเดินมาด้วยความเร็วด้วย
กับโรลเลอร์สเก็ตโอ้โห
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยว
เห็นปะวะ หรือเห็นเสา ไม่ให้แม่งเดินเลย น่าจะเห็นไม่หรอก เฮ้ยอยากเล่นมั่งอะดูเห็นปะ เฮ้ยแม่งเร็วนะเว้ยแก้มเราไปซื้อกันคนละคู่ป่ะ มันต้องเดินแบบไอ้นี่เว้ยออกข้างๆอะสองข้าง
เจ๋งมากเลย หนูไปเล่นมาแล้วอ่ะ หนูไปลองเล่นในห้างมา
นี่ รอบบริเวณ
เฮ้ยแต่มัน โคตรเร็วเลยว่ะพี่แล้วมัน
ก็ใช่ไง เราไปเอามาไหมเราก็สเก็ตมาตอนเช้า เราจะได้เร็ว
โรลเลอร์สเก็ตมันเสี่ยงอยู่นะ
อย่าไปกลัวดิ แค่ขึ้นเนินเราก็แค่ไหลลง
หรือว่าเราถอดเดินขึ้นเนินดีกว่า
ร้อนป่ะวันเนี้ย
แล้วเราจะไปไหนกันเรา ไปสมัคร second job ไม่ใช่ second job third job ค่ะทุกคน เรากำลัง
No
make money
เราจะเก็บตังค์ไปช้อปปิ้งที่ นิวยอร์กแต่เธอไปซานฟราน
นิวยอร์กกับซานฟรานซิสโก เมื่อยปะเนี่ย
ฉันไปนิวยอร์กก็นิดนึง เฮ้ยแต่วันนี้แบบไอ้นี่มากหัวมันมากไม่ได้สระผมมาวันสองวัน
ไม่จริงเขาไม่ได้สระผมนะแต่ไม่ได้อาบน้ำทั้งตัวเลยค่ะทุกคนสกปรกมากผู้หญิงคนนี้
เมื่อวานอาบเหอะอาบเมื่อวานเอ้ยเมื่อวันก่อนเมื่อคืนน่ะไม่ได้อาบอาบเมื่อวานตอนเช้า
แต่ยังไงวันนี้ก็คือไม่ได้อาบไง
กลับไปจะอาบแล้วไม่ไหวแล้วผมแบบมันมากอุ้ยอยากให้ดูนี่ มันดูใหญ่มาก ดูยิ่งใหญ่ แต่มันก็ไม่มีอะไร แค่ดูเฉย แค่จะบอกว่าวันนี้หนาวมากแต่แดด
แรงมาก
โคตรร้อนอ่ะ คือแบบ ร้อนจริงร้อนจัง
โอเคพอก่อนไหม
พอปะเมื่อยอ่ะ ข้ามถนนเฮ้ยเฮ้ยเขาให้ข้ามเร็ว
ใช่เมื่อยแขน
เขาก็รู้เนอะเราจะข้ามเอ้ย walk
โอ้โห
มันไม่ walk แล้วแม่ง run แล้ว
โอเคเกรียนมากเลยค่ะ เราเป็นคนไทยที่เกรียนมาก
แค่รองเท้าก็กินครึ่งแล้วอ่ะโคตรแนวอ่ะแม่ง
กินขาดเลยล่ะ
โคตรแนวอ่ะคนอะไรไม่รู้
นั่นไงเพอร์กิน
อ๋อ นู่นบ้านนี้ก็มีแม็กเอ้ยไม่ใช่บ้านนี้
ที่นี่ก็มีแม็ก
เออที่นี่ก็มีแม็กให้ดูเดี๋ยวจะเดิน
มันหันกล้องไปข้างหลังไม่ได้เหรอตอนนี้กำลังถ่าย
ไม่ได้
โอเค
ได้แบบด้านใดด้านหนึ่ง ไปดีกว่าร้อน
โอเค
เดี๋ยวต้องข้ามถนนอีก ลุงนี้ไม่น่าข้ามเลยว่ะน่าจะเดิน
โอเคนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
เลียบถนนเลย ไปแล้วบ๊ายบาย